สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับศูนย์หุ่นยนต์ Ubon TP Robotics By ครูชัยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นของหุ่นยนต์ microbit line tracing 4 sensor นะครับ มาดูส่วนประกอบเบื้องต้นเพื่อเป็นแนวทางให้คุณครูได้ไปพัฒนาดูต่อนะครับ แล้วก็มีโค้ดตัวอย่างให้ไปลองใช้งานดูนะครับ อันนี้ก็จะมอเตอร์ 2 ล้อนะครับ 2 มอเตอร์ มอเตอร์ซ้ายนี่นะครับ ก็จะต่อที่มอเตอร์ 1 นะครับ ส่วนขวา ก็ต่อที่มอเตอร์ 2 นะครับ อันนี้นะครับมอเตอร์ 2 ส่วนเซนเซอร์นี่นะครับ เซนเซอร์ด้านหน้าจะมี 4 เซนเซอร์นะครับ ซ้ายสุดเนี่ยจะต่อที่ ADC 0 2 ตัวกลางจะ ADC 1 ADC 2 แล้วก็ขวาสุด ADC 3 นะครับ ซึ่ง 2 ตัวกลางจะชิดกันเลยนะครับ แล้วก็ซ้ายห่างไปสัก 2-3 ช่องหรือ 1 เซน 1.5 เซนประมาณนี้นะครับ ขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อด้วย Ultrasonic Sensor Ultrasonic Sensor ก็จะเป็นอันนี้จะใช้เบอร์ HC SR04 T นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้กับ 3.3 ของ บอร์ด iBit นั่นเองจะใช้งานได้นะครับ โดยที่สายที่มาต่อนี่ครับ ก็มันจะมีสาย 3 เส้นตัวนี้ อันนึงก็ต่อที่ A in 0 ส่วนนึงก็ A in 1 นะครับ โอเคนะครับ นี่คือลักษณะของหุ่นยนต์ ทีนี้พอเราได้ ประกอบอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็มาดูที่โปรแกรมนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้โปรแกรมเนี่ยที่ผมเป็นตัวอย่างให้ดู อันดับแรกนี่ speed คือความเร็วในการวิ่งปกติ ถ้าใช้แท็ก JC จะใช้ความเร็วเท่านี้นะครับ จะวิ่งที่ 60 อันนี้รอบ600 500 นะครับ ส่วน X speed เป็นความเร็วตอนเร่ง ถ้าเราใช้แท็ก JC speed เราจะใช้ความเร็วตรงนี้ ส่วน slow speed ความเร็วช้าๆ เช่นบางครั้งเราจะวิ่งช้านะครับ ก็เป็น slow speed ส่วนตัวนี้ระยะเช็คว่ามันอยู่ห่างจาก กำแพงหรือสิ่งกีดขวางเท่าไหร่ ก็ใช้เช็คตัวนี้ ที่ต้องปรับก็คือตรงนี้นะครับ ค่าสี นี่นะครับ วัดค่าสีมาแล้วเอามาใส่ โดยค่าสีนี่คือต้องไปวัดค่าสีดำ กับสีขาวแล้วหาค่าเฉลี่ยเป็นคู่เป็นคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดค่าสีแล้วเอาค่ามาใส่นะครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นการวัดค่าสี
วัดค่าสีก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตจะมีปัญหานิดนึง
เซนเซอร์หน้า 4 เซนเซอร์ของหุ่นยนต์ microbit นะครับ line tracing ก็ใช้4เซนเซอร์ A กดวิ่งนะครับ B ก็วัดค่าสีลองดูนะครับตอนนี้วางไว้ที่สีดำนะครับเซนเซอร์หน้ากด B
แล้วเราจดเลยนะครับดำ 4ค่านะครับ
มันก็จะวิ่งมา 1 3 8 7 มันก็จะ พันกว่าๆนะครับ ตัวที่ 1 มันก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ย ทั้งหมด 4 ค่า 1 5 1 2เนี่ยครับค่าดำจะน้อยๆนะครับ พันนิดๆนะครับ ตัวที่ 2 เรียบร้อยผ่านไป ตัวที่ 3 ก็ 1 4 30อย่างเงี้ยครับ 1,400 แล้วก็ตัวที่4นี่ครับ1,100กว่าโอเคไหมครับแต่ทีนี้จะมีตัวที่5แถมมาตัวที่5คืออะไรมาดูนะครับว่าจะโชว์เท่าไหร่1000ก็คือ 1,000 ตัวสุดท้ายมันก็คือค่าของโซน่าอัลตราโซนิกนั่นเองนะครับตัวนี้ ถ้าไม่มีวัตถุอยู่มันจะโชว์ผมจะให้โชว์ที่ 1,000 นะครับแต่เดี๋ยวจะลองดูว่ากดอีกครั้งหนึ่งอันนี้สีดำเสร็จแล้วครับต่อไปว่าสีขาวเอาออก แล้วก็ทีนี้จะลองดูว่าถ้ามีวัตถุอยู่ด้านหน้าเอาโซน่ามันจะโชว์เท่าไหร่นะครับเราดูค่า
สีขาวก็จดไว้เป็นสีค่านะครับเอาให้เป็นคู่กับเมื่อกี้นะครับ
สีด้วยนะครับที่โชว์ กด B อีกทีหนึ่งนะครับ จดไว้นะครับ 3910ใช่ไหม 3,900 กว่า เพราะฉะนั้นค่าสีขาวจะเยอะนะครับจดเป็นคู่คู่ไว้นะครับ4คู่แล้วก็เอาขาวกับดำมาบวกกันหาร2มันจะค่าเฉลี่ยมาจะประมาณ 2,000 กว่าๆหรือ 2,500 นี่ครับถ้าใครไม่อยากเฉลี่ยก็เอาง่ายๆ 2,500 นะครับ ค่าที่โชว์ออกมาตัวที่3แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าโซน่า มันจะโชว์ กี่เซนนะครับ ตัวที่4แล้วก็ตัวที่5สุดท้ายเป็นระยะของอัลตราโซนิกนะครับ9เซนติเมตรโอเคไหมครับประมาณนี้นะครับ
พอเราได้เสร็จนะครับเอาค่าเฉลี่ยที่ได้นะครับมาหา ค่าเฉลี่ยเสร็จก็มาใส่ในโปรแกรมนี้ครับมันก็จะเรียงไปเลยครับตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3และตัวที่4นี่ครับ4ค่านี้นะครับกูก็ใส่เสร็จแล้วก็เซฟไว้ นะครับอันนี้ก็กด save save as เป็นไฟล์ใหม่ไว้เลยนะครับแล้วก็จะดาวน์โหลดต่อสายเข้าไปอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้ ผมแนะนำว่าพอได้เสร็จปุ๊บให้จูน servo ไม่ให้จูนมอเตอร์ก่อนเพื่อได้ดูว่ามันเดินหน้าวิ่งตรงไหมนะครับ วิธีการอันนี้ราวหนึ่งตัวนี้ก็คือเป็นรอบที่เราจะวิ่งเราก็ใส่คำสั่งต่างๆมา แต่ว่าผมแนะนำว่า อันดับแรกเนี่ยให้ มันวิ่งลองทดสอบการเดินหน้าก่อนนะครับ หมดราวหนึ่งเราจะไปแก้ในนี้ก็ได้หรือบางครั้งบางท่าน จะมาแก้ในตรงนี้ถ้าแก้ในราวหนึ่งก็ได้ครับเอานี้ออกมาก่อน แล้วในราวหนึ่งเนี่ยเราก็เอาฟังก์ชัน forward มาใส่นะครับ ไปที่ advanced แล้วก็ฟังก์ชันเอาเดินหน้ามา test เฉพาะเดินหน้าก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ถอยหลังนะครับตัวนี้ใครจะ test ถอยก็ว่าอีกทีหนึ่ง call forward มาใส่ แล้วก็หน่วงเวลาสักนิดนึงมาที่ basic แล้วก็ไปที่ pause สมมุติบอกว่าเราบอกว่าหน่วงสัก5วิ หรือ2วิสมมติ5วิเยอะเกิน2วิก็ได้นี่ครับเห็นไหมครับจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดเสร็จทีนี้เราจะวิ่งที่60นะครับตอนนี้ แล้วลองกดหุ่นดูเห็นไหมครับ จากนั้นเสร็จเรามาดูว่าสมมุติว่ามันไม่ตรงเราจะปรับตรงไหนก็เลื่อนมานะครับ แล้วมาหาแท็บตรงนี้ผมปิดไว้นะครับ แท็บที่ชื่อว่า initial นะครับตรงนี้ initial speed เนี่ยมันจะเซตค่า KP ค่าอะไรต่างๆเนี่ยถ้าต้องการเบี่ยงมากขึ้นก็บวกตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับ เนี่ยครับเรามาที่ stage 60 ตอนนี้เราวิ่งที่ 60 ดูว่าถ้าด้านไหนเร็วให้ลดด้านนั้น สมมติด้านซ้ายยังเร็วอยู่ แล้วก็จาก-1เป็น-2 -3จนกว่าตรงโอเคไหมครับแต่ถ้าเราบอกว่าด้านขวาเร็ว เราก็ต้องปรับตัวนี้เป็น0ก่อน นี้นะครับ ปรับเป็น0แล้วก็มาลบที่ด้านขวาแทนนะครับ เอาง่ายๆสรุปง่ายๆว่าด้านไหนเร็วให้ลบด้านนั้นโอเคไหมครับ นี่เราวิ่งที่ 60 สมมติเราบอกว่า60 ตรงแล้วอยากปรับวิ่งดูเพิ่มความเร็วเป็น 70แล้วเราก็มาแก้ตรงไหนครับแก้เลขตรงนี้นะครับเป็น 70 อย่างนี้ ขอโทษทีครับภาษาอังกฤษ 70แล้วเราก็ดาวน์โหลดใหม่แล้วก็เหมือนกันครับก็ไปแก้ที่ stage 70 เมื่อกี้โอเคไหมครับถ้าเราวิ่ง 70เราจะมาปรับแก้ ก็มาแก้ที่ช่อง 70 คือช่องตัวนี้ นี่ครับ ก็ด้านไหนเร็วก็ลดด้านนั้น 80 90 100 ว่าไปโอเคไหมครับ โอเคนะครับทีนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ สมมติเราบอกว่าเราอยากวิ่งที่ความเร็ว 60 เอานิ่มๆก่อนก็กลับเป็น 60 เดิม จากนั้นเสร็จเอาคำสั่งนี้ไม่เอาแล้วเราจูนเรียบร้อยแล้ว ก็เอาใส่คืนเข้ามา นี่คือฟังก์ชันที่ผมใช้นะครับแต่ถ้าคุณครูบอกอยากทำเองใหม่ก็ลองดูนะครับเอามาอธิบายคร่าวๆ tag JC Speed คือวิ่งตรง อันไหนที่แยกเราจะวิ่งตรงให้ใช้ tag JC Speed แล้วก็ความเร็วเขาจะใช้ที่ X Speed เช่นบางคนบอกว่า เราอยากวิ่งที่ X Speed 70 มันทางตรงเราก็ใส่ตรงนี้เป็น 70 ก็ได้จริงๆ2อันนี้ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับแต่บางคนบอกไม่อยากปรับก็เอานิ่มๆเอาเท่ากันพอโอเคนะครับ แต่แยกไหนที่ต้องการเลี้ยวเราก็ใช้ tag JC เฉยๆหรือต้องการที่จะลดความเร็วลงอย่างเงี้ยครับเราก็มาแก้เป็น tag JC โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็วิ่งไปได้ตามนี้ นะครับ ส่วน อันไหนที่เราบอกว่าอุ้ยมันถึงแล้วเราต้องการที่จะ ไปเป็นไงครับ ไปเช็คสิ่งกีดขวางเพราะฉะนั้นเช็คสิ่งกีดขวางก็นี่ครับเราก็ใช้ tag sonar โอเคไหมครับ tag sonar มันก็คือไปเช็คว่าเจอวัตถุไหม เจอวัตถุปุ๊บมันก็จะเลี้ยวอ้อมเลยนะครับก็จะเป็นคำสั่ง tag sonar จากนั้นเลี้ยวอ้อมเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อย tag JC ต่อเพื่อไปแยกต่อไปนั่นเอง tag sonar จะจบที่ วัตถุแล้วเลี้ยวอ้อมนะครับโอเคต่อไปก็ tag JC ต่อแล้วก็เลี้ยวขวา ตามนี้ tag JC เลี้ยวขวา tag JC เลี้ยวซ้าย tag JC U turn เนี่ยเพื่อทดสอบคำสั่งต่างๆว่ามันเลี้ยวมาอะไรได้ไหม นี่คือวิธีการนะครับของ line tracing 4 sensor เสร็จทีนี้เพิ่มเติมมาบางท่านบอกว่าโอ้ยแล้วถ้าต้องการแก้การเลี้ยวการอะไรเผื่อบอกว่ามันเลี้ยวน้อย คือการเลี้ยวใช่ไหมครับก็มาอยู่ที่ turn นะครับ ก็ไปหา turn นี่ครับ นี่สมมุติบอกว่าเลี้ยวบางครั้งเลี้ยวมันไม่ไปเนี่ยครับผมหารด้วย 5,000 แต่ถ้าว่าอยากให้มันแบบออกตัวมากหรือว่าเหวี่ยงมากกว่านี้หน่อยบางให้เพื่อให้มันเลี้ยวไปก็มาปรับตัวนี้เป็น 6,000 7,000 8,000 ได้แต่หารด้วย turn speed นะครับอันนี้มันก็จะประมาณ100 millisec นะครับแล้วแต่ turn speed นั่นเองนะครับ แล้วก็จะใช้เซ็นเซอร์ L2 ก็ในการเข้ามาว่าเจอหรือยังนะครับถ้าเป็น1เป็นขาวอยู่ก็ยังจนกว่าเป็นดำก็เป็น0ถึงจะหลุดนั่นเอง ทุกอันนะครับเลี้ยวคล้ายหลักการเดียวกันนะครับ โอเคลองดูนะครับ นี่คือในเรื่องการ PID เอาอย่างหนึ่งถ้า PID บางท่านบอกว่าโอ้ยมันเลี้ยว ไม่ค่อยไปแล้วก็มาปรับค่า KP ตรงนี้นะครับเพื่อให้มันเข้าโค้งได้เร็วขึ้นไม่หลุดโค้งนั่นเองนะครับ นี่คือกรณีที่เราต้องการให้มันเข้าโค้งเยอะๆแต่ถ้าเป็นเส้นตรงตัวนี้ก็น้อยๆนะครับ KT คืออะไรนี่เพิ่มเติมมาเป็นตัวที่ทำให้มันนิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องเช็คเซ็นเซอร์บ่อยเกินเดี๋ยวมันจะส่ายนั่นเองนะครับแต่อย่าเยอะเกินนะครับถ้าเยอะเกินบางครั้งมันจะเหลือแยกต้องดูค่าที่เหมาะสม KT ไอ้ KD ตัวนี้ผมเยอะๆเลย160ให้มันนิ่งๆขึ้นนะครับน่าจะสูงสุดได้เท่านี้นะครับ จะได้ไม่ส่ายมากเกิน เห็นไหมครับ ส่วนในเรื่องของบางคนบอกว่าเจอแยกแล้วต้องการให้มันเดินหน้าเยอะมากน้อยกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นให้มาที่แท็ก JC นี่ครับเปิดตรงนี้ ถ้าต้องการบอกว่าโอ้ยมัน เดินยังไม่ถึงแยกก็เพิ่มตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าบอกว่ามันเดินเยอะเกินถึงแยกแล้วก่อนเลี้ยวมันเยอะเกินก็ไปลดตรงนี้ลงนะครับที่ speed ต่างๆลองปรับดูได้เลยนะครับ ในส่วนนี้อันนี้ผมจะใช้ที่มอเตอร์1,000 รอบเพราะฉะนั้นถ้ามอเตอร์500ก็อาจจะต้องเยอะกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเพราะมันจะช้ากว่านี้หน่อยแต่ถ้าล้อใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับความเร็วก็พอๆกันสูสี โอเคนะครับนี่คือแท็ก JC ส่วนการเลี้ยวอ้อมบางท่านบอกว่าแล้วจะอยากแก้การเลี้ยวอ้อมนี่ครับมาที่ curve right อันนี้ก็จะเป็นเวลาในการเบี่ยงขวา แล้วเวลาในการเลี้ยวอ้อมก่อนที่จะเช็คเส้นนะครับบางครั้งมีอะไรก่อน ขวางอยู่เส้นก็ให้เลี้ยวออกมาก่อนแต่จริงๆนี่ไม่ต้องมีก็ได้ครับน้อยๆก็ได้แต่ถ้านี้ได้ก็โอเคนะครับ แล้วมันก็จะใช้เซ็นเซอร์ R1 เช็คเข้าเส้นหรือยัง นั่นเองนะครับ เสร็จเราก็จะหยุด แล้วก็ time ตัวนี้ก็คือเวลาในการเดิน ว่าเราต้องการให้มันเดินอยู่โค้งมากน้อยมันจะอยู่ในแท็กโซน่านี้นะครับ curve right ตรงนี้นะครับ นี่พอหลังจากเจอวัตถุเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะทำการเลี้ยวอ้อม curve right ด้วยความเร็ว60แล้วก็เดินหน้าไปนิดสัก90แล้วค่อยเลี้ยวขวา นะครับ นี่คือฟังก์ชันของแท็กโซน่า ซึ่งบางคนบอก อาจจะถึงแค่หยุดแล้วก็เลี้ยวก็ไปอยู่ด้านหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ก็จะปิดไปเพื่อไม่ให้เราโดนนั่นเอง แล้ว track sonar จะไปอยู่ไหน track sonar มันก็นั่นแหละครับอย่างที่บอก เราก็ไปดูว่า เรา ให้ track sonar ตรงนี้เห็นไหมครับ เจอวัตถุปุ๊บเราเลี้ยวอ้อม เลี้ยวอ้อมไป ปึ๊บ เลี้ยวอ้อมเสร็จใน curve right นี่ครับพอเจอปุ๊บเสร็จผมมันก็จะเลี้ยวขวาเพื่อให้เข้าเส้นเองมันประมาณนี้ โอเคนะครับ ส่วน อย่างอื่นค่อยๆไปไล่ดูนะครับ มันจะมีหลากหลายการหน่วงเวลาการอะไรพวกนี้ ส่วนตาราง Error ตาราง Error หรือว่าสมการ Error ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตาราง Error ตาราง Error เดี๋ยวนะผมหาดูก่อนนะครับ อยู่ตรงไหน เพราะว่าโปรแกรมจะเยอะนิดนึง convert convert ก็ปิดไปก่อนได้ครับ ตาราง Error เดี๋ยวนะครับ ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ cal error เพราะฉะนั้นลองดูได้ครับ4 sensor ไม่เยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ถ้า0ด้านขวาก็เป็น error 3 0 2 ตัว error 2 0 ตัวกลาง R1 ก็ error 1 แต่ถ้า 0 2 ตัวนี่ครับ เพราะว่าผมใช้เซนเซอร์ 2 ตัวเช็คดำอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือ error 0 ต่อไปถ้าเยื้องมาทางซ้าย นี่ด้าน L1 ก็จะเป็นลบ1 L2 ก็จะเป็นลบ2แล้วก็ L2 2 ตัว L2 L1 แล้วก็ L2 ตอนนี้ก็เป็นลบ3ส่วนถ้าเจอแยกก็คือเนี่ยครับ3 4 ตัวก็คือเป็น100แล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึงเวลาเข้าโค้งนี่ครับมันจะ3ตัวนี่ชอบเจอ 3 ตัว L1 R1 แล้วก็ R2 ก็ใส่ error เป็นบวก1แล้วก็3ตัวซ้ายก็ 0 0 0แต่3ตัวซ้ายก็ใส่เป็นลบ1เพิ่มเติมไปได้ครับ นี่คือกรณีที่เวลาเข้าโค้ง มันจะชอบเจอก่อนเราอาจบางครั้งอาจจะหลุดได้ก็ใส่เพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่คือ cal error แล้วก็สุดท้ายสมการ PID นี่ครับ ลองเปิดดูได้ครับ นี่อันบนก็คือเผื่อไว้อยากไม่ให้มันส่ายนะครับแต่ไม่เป็นศูนย์ไว้ก่อนมันจะได้เข้าโค้งได้ดีหรือบางท่านบอกอย่างเราเป็น1ก็ได้ก็คือถ้ามันออกนิดหน่อยเนี่ยก็คือยัง KP น้อยๆอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรเผื่อมันหลุดก็ใส่ศูนย์ไปก่อนนะครับสมการต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับอันนี้จะใช้แบบล้อหมุนทั้งสองข้างนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดเส้นนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่าง ของ การสร้างตาราง Error แล้วก็สมการ PID นั่นเองนะครับของ microbit ลองดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ แล้วก็ดูจากไฟล์ที่ผม แชร์ให้เพื่อเป็นแนวทางบางท่านจะมาเขียนเองก็ได้นะครับตามนี้นะครับ ปิดไปนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ จะมีอะไรก็นะครับเดี๋ยว U turn ต่างๆ track millisec track หน่วงเวลานี่นะครับอันนี้สำคัญก็เอาไปลองได้ครับอันนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็หน่วงเวลา แบบเร่ง speed นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ หลักๆก็จะเป็น track JC นะครับคือใน track JC ก็จะมี track JC stop คือตัวนี้ครับ เจอแยกแล้วก็ให้หลุดออกนะครับนี่คือวิธีการเขียน ครับ JC stop โดยรวมก็โอเคนะครับอ๋อส่วน B นี่ก็กด B ก็วัดค่าสีนั่นเองนะครับ แล้วราวหนึ่งเนี่ยก็เอามาใส่ใน one button A ส่วน การอ่านค่าโซน่าของผมก็ประมาณนี้นะครับ อ่านเอามาใส่ใน distance นี้เลย แล้วก็เก็บค่าแล้วก็เช็คว่าเป็นศูนย์เอาถ้าเป็นศูนย์ก็ใส่ให้เป็นพัน ก็คือค่าเยอะๆนะครับ ตัวนี้ผมใช้ ibit อ๋อนี่เป็น ibit เวอร์ชันเดิมอยู่นะครับเวอร์ชัน1 ก็ เวลาเปิดก็จริงเปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าบางท่านที่ ใช้เวอร์ชัน2 ก็ต้องไป add library มาก่อนนะครับ ก็คือ add extension ก็คือต้องไปที่ extension ตัวนี้ก็ได้ครับแล้วก็ไปพิมพ์ลิงก์ของ ibit 2 ซึ่ง ในของ ibit 2 มันจะต้องไปดูในลิงก์ที่ผมเคยแชร์ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาใส่ เดี๋ยวผมหาดูให้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าบางท่านใช้ ibit 2 ก็เนี่ยครับ ลิงก์ตัวนี้ กด enter เนี่ย //github.com/inecglobal/pxt-ibit2 นะครับ enter มา เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น ibit 2 ตัวนี้มา ที่ผมไม่ใช้ไว้เพราะบางคนใช้ ibit ตัวเก่านะครับ จริงๆ ใช้ ibit 2 ได้เลยนะครับ ก็มันใช้ได้ทั้งเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่นะครับของ ibit ก็คลิกเข้ามานี่ ลองดูนะครับ คลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่ ibit ตัวนี้มันจะเป็น มีมาเป็น ibit 2 แล้ว แล้วมันจะมีเซตตัวนี้นะครับ คุณครูก็ลากตัวนี้ออกมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วเอามาใส่ด้านบน ตรงนี้ นี่ครับ แล้วเลือกตัวนี้ว่าเราจะใช้ ibit เวอร์ชันไหน ถ้าเวอร์ชัน1 ก็เป็นเวอร์ชัน1 ถ้าเวอร์ชัน2 ก็เวอร์ชัน2 แต่ในโค้ดผมไม่ได้ใส่ตัวนี้ไปให้นะครับ เพราะว่าเอาง่ายว่าเด็กบางคนเขาใช้ ibit อันเก่า แล้วก็ยังเป็น extension อันเดิมอยู่ ผมก็เลยไม่แก้ไขตรงนี้ นะท่านจะใช้ extension ใหม่แล้วก็ ibit เวอร์ชัน2 ก็ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ มันจะมี ibit 2 ตัว ถ้ามาใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราจะต้องไปลบ ibit เดิมออกด้วยนะครับ สมมติตรงนี้ผมเซฟไฟล์เป็น 04 นะครับ ก็กดบันทึก นี่มันจะ error ถูกไหมครับ มันจะ error ตรงนี้มา เดี๋ยวในวิธีการแก้ว่ามัน error ตรงนี้ทำอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือให้คุณครูมาที่ JavaScript เพราะว่ามันมี ibit อยู่ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ Explorer ดูจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นก็คือไปลบ ibit อันนึงออกนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ibit มันมีเยอะเกินนะครับ มี 2 อันนะนั่นเอง โอเคนะครับ นั่นแหละก็ถ้ามาคลิกที่ JavaScript ให้มัน error เมื่อกี้มาเลือกดูตรงนี้นะครับ ถ้ามันจะมี ibit กับ ibit 2 อยู่ ก็ให้ไปคลิกที่ ibit แล้วก็ให้ลบออกนะครับ ให้เหลือแค่ ibit 2 อันเดียว อันนี้ผมไม่โชว์ไม่แน่ใจนะครับแต่มันจะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ ibit ที่เรา add ไปนะครับ เป็น ibit กับ ibit 2 มันมี 2 ibit อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกใช้ ibit 2 ก็ไปลบ ibit ออกนะครับ แต่ถ้าใคร ไม่ได้ใช้เวอร์ชัน2 ก็ใช้ตัวนี้ปกติได้เลยไม่ต้องไปเพิ่มนะครับ ก็คือ เป็นแบบเดิมที่ผมส่งให้นะครับ ก็คือมันจะเป็นที่ไม่ต้องมีเซตเวอร์ชันของ ibit อยู่นั่นเองนะครับ ibit ก็เป็นเวอร์ชันเก่า นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันเลิกแรกเริ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ฝึกใช้งานเรียนรู้พัฒนาต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวถ้าต้องการในคลิปอะไรเนี่ยเพิ่มเติมอบรมก็ แจ้งมาได้แล้วก็เดี๋ยว มีให้คุณครูได้ศึกษาอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้คุณครูได้ลองดู นะครับ โอเคขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกัน ในการอบรมหน้าแล้วก็สนามแข่งขันต่างๆ เพื่อถ่ายทอดให้เด็กๆได้เรียนรู้ต่อไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ